สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับในช่องบุญนําหมูป่ามอสิบเอ็ดนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เฮาห่างหายกันไปโดนนะครับ ก็บ่ได้ลงคลิปก็โดนพอสมควรนะครับเนาะ ครับก็ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับรถใส่งานนะครับเนาะรถใส่งานในไฮ่ในสวนเฮานะครับ ครับนี่ผมก็แต่ก่อนผมก็ใส่รถคันนี้แหละนะครับใส่ในไฮ่ในสวนนะครับ ใส่เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ครับ ไปดูเครื่องยนต์นะครับ โตโยต้า สอง แอล นะครับ เครื่อง สอง แอล ของ โตโยต้านะครับ แต่ว่า ถอดลงนะครับ เนื่องจากนะครับ ใส่ในไฮ่ในสวนเฮานะครับ ใส่ในไฮ่ในสวนเน้นประหยัดนะครับเนาะ แก่หญ้าแก่งูแก่หญ้าแก่เฟื่อง ขนของด้านการเกษตรเฮานะครับ ก็เลยว่าจะยกเครื่อง ลงแล้วก็ใส่เครื่องสูบเดียวนะครับ ก็ มาเบิ่งนำกันนะครับ ว่า เทียดไปได้ยังไงนะครับ เพราะว่าบ่เป็นช่างเนาะ บ่เป็นช่างอีหลีนะครับ แค่เฮ็ดกันใส่ไปลองเบิ่งนะครับ เฮ็ดใส่เองนะครับเฮ็ดเองใส่เองนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเป็นได้บ่นะครับ ถึงยกลงแล้วนะครับก็ได้มีการเฮ็ดนิดหน่อยนะครับวางแท่นเครื่อง วางแท่นเครื่องลองเบิ่งนะครับ แท่นเครื่องลองเบิ่ง นี่ก็แท่นเครื่องนะครับ นี่ก็ใส่ วินล่างนะครับวินล่าง ถึงบ่ทันเฮ็ดดอกซุปลองเบิ่งซื่อๆเสียบไว้ลองเบิ่งนะครับ ก็ขอคำแนะนำนะครับจากพี่จากน้องนะครับ จากผู้เป็นช่างนะครับเนาะ ให้นำแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดมาก่อนนะครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดมาไหนต่อไปนะครับเฮ็ดไปนำคิดไปนำนะครับ ใช้งานได้ดีบ่นะครับ ครับถ้าหากว่า บ่ดีแบบใดนะครับ หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกแบบใดก็ขอคำแนะนำกับพี่กับน้องกับช่างเนาะครับเนาะ ครับผม